สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวัน ประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวง แนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสแล้วก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าเป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ดูกันไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ของชีวิต เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ไปปรับใช้เป็นแนวทางจะดีกว่านะครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคน แต่ละวันเกิดจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก อุปสรรค แนวทางชีวิต แล้วก็โชคลาภเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ดวงวันนี้เป็นอย่างไร เรื่องการงานการเงิน ความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสมีมากน้อยขนาดไหน มาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ วันนี้งานนะครับ งานมาเยอะนะครับ งานมาก เริ่มต้นได้เปลี่ยนแปลง หรือไม่ก็มีโอกาสการแข่งขัน การสัมภาษณ์หรือว่ารอคอยงานท่านจะมีโอกาสได้รับนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับ เป็นอัศวิน ไม้เท้านะครับ การงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับ บางคนก็ เปลี่ยนที่ทำงาน บางคนย้ายที่ทำงาน บางคนอาจจะมีการเดินทางไกลนะครับ ไปรับงานใหม่ด้วย สำหรับคนทำงานประจำก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ได้รับบทบาทมีการที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่สองเป็นเจ็ด ไม้เท้านะครับ เรื่องของการแข่งขันในการงานนะครับ ท่านมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครงานไว้ การสัมภาษณ์ การ แข่งขันนะครับ การคัดเลือกต่างๆเหล่านี้นะครับ ท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับผลในทิศทางที่ดีนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นเก้าไม้เท้านะครับงานเยอะนะครับไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับงานค่อนข้างจะมากด้วยบางคนก็อาจจะเหนื่อยท้อกับการที่รับงานมากๆด้วยนะครับจึงมีความจำเป็นในการที่จะต้อง จัดสรรวางแผนจัดการดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับและที่สำคัญ ก็อย่าลืมนะครับอาจจะมีปัญหาสุขภาพตามมาถ้าเผื่อว่าไม่พักผ่อนหรือว่าไม่จัดการให้ดีๆนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็นเด็กถือ ไม้เท้านะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับเด็กถือดาบคือการมุ่งมั่นนะครับความมุ่งมั่นการเดินหน้าแบบเข้มแข็งแบบอดทนนะครับแล้วท่านก็จะมีโอกาสได้รับผลที่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ สรุปดวงชาววันอาทิตย์นะครับมาในดวงของการงานมาเด่นนะครับไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับคนรองานก็จะมีโอกาสนะครับไม่ว่าเป็นการสมัครงานสัมภาษณ์งานไว้การแข่งขันก็จะได้รับโอกาสเป็นผู้ ได้แนวทางที่ดีขึ้นนะครับได้งานได้โอกาสมีผลสำเร็จที่ดีขึ้น แล้วก็มี การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานได้งานใหม่หรือไม่ก็มีการเดินทางเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยนะครับทุกอย่างวันนี้นะครับเดินหน้าต่อไปได้มีความเข้มแข็งมีความอดทน กับการทำงานมากเป็นพิเศษนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อย่าลืมนะครับวันนี้ยังต้องดูแลสุขภาพอยู่นะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาได้ถ้าเผื่อว่าทำงานมากไม่พักผ่อนนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันจันทร์พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน จันทร์นะครับวันนี้นะครับจะได้รับความสำเร็จ ใน เรื่องของงานเงินความรักด้วยนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นสามถ้วยนะครับเรื่องของโอกาสวันนี้ดีเยี่ยม ได้รับความสำเร็จได้รับความสมหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานของการเงินหรือว่าเรื่องความรักนะครับและนอกจากนี้ยังมีการที่มีคนมาร่วมงานกันจำนวนมากๆอาจจะมีงานเลี้ยงงานฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นบรรยากาศของความสุขความสมหวังด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็น Lover นะครับประเด็นความรักนะครับคือการทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ท่านรักที่ชอบอาจจะทำมากเป็นพิเศษด้วยนะครับบางคนก็ทุ่มเทเพื่อคนรัก แต่ว่าอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าผลที่กลับคืนมาจะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือการที่ท่านมีแนวโน้มจะได้ทำเพื่อสิ่งที่รักคนที่รักแบบมากเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็น Chariot นะครับเป็นดวงของคนที่ มีการเดินทางนะครับวันนี้ก็เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปนะครับบางคนเดินทางออกต่างจังหวัดบางคนไปรับงานที่ใหม่บางคนไปไกลถึงต่างประเทศนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในวงจรชีวิตค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็น ราชินีพระจันทร์นะครับวันนี้ก็โชคอยู่ที่การติดต่อการสื่อสารการพบปะกับผู้คนการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงศิลปะเพื่อความบันเทิงนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน จันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีการเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับการงานก็จะดีขึ้นบางคนเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะครับการเงินก็มีโอกาสได้รับความสมหวังนะครับใครที่รอเงินก็จะได้รับโอกาสนั้นด้วยนะครับความรักก็ดีแต่บางคนก็อาจจะได้ทุ่มเทเพื่อความรักคนรักสิ่งที่รักมากเป็นพิเศษนะครับวันนี้โอกาส โชคลาภก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับส่วนมากจะมาพร้อมกับงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงศิลปะการแสดงแล้วก็ดีด้วยนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันอังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันอังคารครับวันนี้ดีนะครับ งานดีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานด้วยบางคนก็มีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์มากเป็นพิเศษสิ่งสำคัญอยู่ที่การจัดการการวางแผนการบริหารการเงินก็จะดีตามมาด้วยรับเงินจำนวนมากนะครับมีชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น The Fool นะครับเรื่องของการเริ่มต้นดีขึ้นนะครับวันนี้อาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ด้วยบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เยอะเป็นพิเศษคืออะไรที่อยู่กับที่นานๆซ้ำซากจำเจก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือไม่บางคนก็จะมี กิจกรรมเกี่ยวกับความบันเทิงเข้ามามากด้วยในช่วงนี้นะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสิบเหรียญนะครับการงานก็ มีความสำเร็จนะครับการเจรจาธุรกิจการค้าขายการพบปะกับคนจำนวนมากก็มีโอกาสที่ดีขึ้นมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับเงินมีค่าตอบแทนมีผลประกอบการมีเงินเข้ามาจำนวนมากด้วยนะครับและมีการจัดการการวางแผนการบริหารที่ดีทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินด้วยนะครับความรักก็ดีนะครับคนที่มีครอบครัวก็จะมีลูกหลานบริวารมีส่วนร่วมในกิจกรรมใหม่ๆในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสองเหรียญนะครับเรื่องของการจัดการการวางแผนการบริหารการเงินนะครับก็จะทำให้ท่านเกิด มีเงินคล่องนะครับเงินได้มาจัดการอย่างนั้นอย่างนี้ใช้จ่ายอย่างไรก็จะเป็นระบบมากขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นสี่เหรียญนะครับโอกาสดีในเรื่องของการเงินโชคลาภก็มีเข้ามาตลอดนะครับแต่ว่าการจัดการบริหารการเงินนั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญในวันนี้ครับสรุปดวงชาววัน อังคารนะครับวันนี้ดวงมีการงานดีขึ้นนะครับไม่ว่างานจ็อบงานฟรีแลนซ์นะครับแต่บางคนก็อาจจะเน้นไปที่เรื่องงานฟรีแลนซ์มากเป็นพิเศษนะครับมีการเปลี่ยนแปลงได้งานใหม่มีการเดินทางด้วยนะครับเรื่องของการเงินวันนี้เด่นเป็นพิเศษด้วยมีเงินเข้านะครับบริหารจัดการดีๆโอกาสของคำว่าร่ำรวยมั่นคงก็จะตามมานะครับความรักเข้าใจซึ่งกันและกันมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับลูกหลานบริวารก็จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมเหล่านั้นนะครับส่วนโอกาส ของคำว่าโชคลาภก็ไม่เลวนะครับวันนี้มีเงินเข้ามาตลอดนะครับสิ่งสำคัญอยู่ที่การจัดการการวางแผนเกี่ยวกับการเงินมากกว่านะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสมากน้อยขนาดไหนมาดูกันครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้การเงินดีขึ้นนะครับมีโอกาส รับเงินมาจากงานจ็อบงานฟรีแลนซ์นะครับและมีความมั่นคงต่อไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับให้ระวังรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบจำนวนมากๆด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นแปด เหรียญนะครับวันนี้งาน งานที่เป็นงานพิเศษ งานจ็อบงานฟรีแลนซ์งานที่อาศัยความสามารถเฉพาะด้านนะครับก็จะเป็นที่มาของรายได้เสริมนะครับซึ่งก็จะมี จำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับวันนี้มีโอกาสดีจากส่วนนี้มากครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นราชินีเหรียญนะครับสุภาพสตรีชาววันพุธวันนี้เด่นในเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็ตามมาด้วยคำว่าความรักด้วยนะครับวันนี้มีโอกาสได้รับเงินจำนวนมากๆทำงานได้ดีขึ้นติดต่องานค้าขายเจรจาธุรกิจการงานจะประสบผลสำเร็จแล้วก็รับเงินจำนวนมากๆความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นห้าเหรียญนะครับในเรื่องรายจ่ายวันนี้อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาแบบมากๆนะครับต้องรอบคอบบริหารการเงินด้วยความระมัดระวังครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางสำหรับชาววัน พุธนะครับมีเดวิลเข้ามาตรงนี้นะครับต้องระวังนะครับแม้ว่าการเงินจะดีขึ้นนะครับโชคลาภก็โอกาสมีแต่ว่าแนวโน้มที่ท่านจะเสียทรัพย์หรือว่าผิดพลาดเกี่ยวกับการเงินก็จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ สรุปดวงชาววันพุธนะครับวันนี้โอกาสดีในเรื่องของงานพิเศษงานจ็อบงานฟรีแลนซ์นะครับเป็นที่มาของรายได้น่าพอใจนะครับวันนี้สุภาพสตรีชาววันพุธก็จะเด่นทั้งเรื่องของการงานการเงินและความรักรับเงินจำนวนไม่น้อยนะครับแต่เรื่องของรายจ่ายภาพรวมๆนะครับวันนี้มีรายจ่ายยังเยอะต้องระวังนะครับส่วนโอกาสนะครับวันนี้ดีขึ้นมีโชคลาภมีเงินเข้ามาตลอดแต่ว่าอาจจะมีจุดที่ ทำให้เกิดความเสียหายได้จากใครบางคนนะครับก็ต้องระวังรอบคอบนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันพฤหัสบดีพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันได้เลยครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้งานกับเงินดีมากนะครับมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับแต่ว่าอาจจะมีเรื่อง ทำให้หงุดหงิดเกี่ยวกับความรักรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นราชาเหรียญนะครับวันนี้การงานและการเงินเด่นขึ้นนะครับวันนี้การบริหารงานประสบผลสำเร็จนะครับการติดต่อเจรจาการค้าขายการซื้อการขายทั้งหลายทั้งปวงวันนี้เด่นขึ้นนะครับได้รับโอกาสมีงานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญเข้ามาให้ดูแลด้วยนะครับส่วนเรื่องของการเงินวันนี้ก็มีแนวโน้มที่ดีรับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับเป็นนักจัดการเป็นนักบริหารที่ดีก็จะทำให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นอัศวิน ถ้วยนะครับรูปแบบของ ความรักนะครับยังต้องรอนะครับอาจจะยังไม่สมหวังสำหรับคนที่กำลังใฝ่ฝันรอคอยคนรักความรักต่างๆนะครับค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นสี่ถ้วยนะครับอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับคือสิ่งที่ตั้งใจคาดหวังนั่นแหละมันยังไม่ลงตัวมันยังไม่เป็นไปตามที่คิดนะครับก็อาจจะเกิดเรื่องไม่ค่อยดีภายในใจเท่าไหร่นักนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นสองดาบนะครับโรคของการติดต่อสื่อสารรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับซึ่งจะเป็นที่มาของงานนะครับได้งานการทำสัญญาเจรจาอะไรใหม่ๆรวดเร็วขึ้นแต่ก็ต้องรอบคอบอย่าใจร้อนนะครับต้องตรวจสอบดีๆก่อนด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้การงานและการเงินดีขึ้นนะครับเด่นขึ้นเป็นพิเศษด้วยทั้งงานเก่างานใหม่การเจรจาการทำสัญญาการค้าขายการรับงานต่างๆเหล่านี้ก็มีโอกาสได้รับผลสำเร็จนะครับเรื่องของการเงินรับเงินจำนวนไม่น้อยนะครับวันนี้มีเงินเข้าแต่ว่าประเด็นความรักอาจจะยังไม่ลงตัวไม่สมหวังนะครับไม่ว่าการรอคอยหรือว่าความคาดหวังเกี่ยวกับความรักนะครับต้องหนักแน่นใจเย็นๆนะครับส่วนเรื่องของโอกาสอยู่ที่การติดต่อการเจรจาอาจจะมีโลกออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องมากเป็นพิเศษนะครับก็ทำให้การทำงานการตัดสินใจการทำอะไรรวดเร็วเป็นพิเศษแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้รอบคอบระมัดระวังอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันศุกร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้นะครับโอกาสดีในเรื่องของการงานนะครับและการเงินเด่นมากนะครับจะมั่นคง แต่อย่างไรก็ตามปัญหาหลายๆด้านยังมีนะครับต้องรอบคอบและก็ต้องไม่ประมาทด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น เดทนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะมากนะครับบางคนเปลี่ยนงานบางคนพัดพรากจากที่อยู่บางคนมีเหตุจำเป็นมีการที่จะต้องพลิกชีวิตบางด้านบางอย่างทั้งรายการได้มาความสูญเสียบางอย่างนะครับ และที่สำคัญก็ต้องดูแลเกี่ยวกับสุขภาพนะครับฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับชาววันศุกร์นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น Emperor นะครับนี่ดวงของ จักรพรรดินะครับเส้นทางของการงานจะโดดเด่นขึ้นมาในช่วงนี้นะครับได้งานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญพลิกชีวิตได้ผ่านวิกฤตได้และมีความรุ่งเรืองมีอำนาจบารมีนะครับการเงินก็จะดีขึ้นเด่นขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะครับวันนี้คนที่กำลังรอความรักรอคนรักที่เป็นชาวต่างชาตินะครับมีโอกาสจะสมหวังด้วยครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นเก้าดาบเก้าดาบคือเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วทำให้มีผลกระทบ ต่องานของเราต่อรูปแบบการดำเนินชีวิตของเรานะครับทำให้เกิดความเครียดความกังวลก็ต้องรอบคอบดูแลบริหารและก็ไม่ประมาทนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววัน ศุกร์นะครับเป็นห้า ไม้เท้านะครับวันนี้ยังมีเรื่องที่จะต้องระวังเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างน้อยก็หนึ่งเรื่องนะครับคือเรื่องของการทะเลาะวิวาทความขัดแย้งนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับเป็นแนวทางชีวิตสรุปดวงชาววันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่ดีในเรื่องของงานนะครับสร้างงานสร้างอาชีพได้โดดเด่นมั่นคงขึ้นไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์งานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญกำลังจะมาแล้วก็การเงินก็จะดีด้วยความรักนะครับที่คนกำลังรอคนรักที่เป็นชาวต่างชาติมีโอกาสสมหวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของสุขภาพยังต้องระวังการเปลี่ยนแปลงความสูญเสียบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นนะครับมีความเครียดมีความวิตกมีความหวาดกลัวกับเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างรวมทั้งเรื่องของการทะเลาะวิวาทความขัดแย้งก็ยังเป็นสิ่งที่ชาววันศุกร์ต้องระวังนะครับ ต่อมาครับเป็นดวง ชาววันเสาร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ก็มีเหรียญสองด้านค่อนข้างจะพลิกอย่างรวดเร็วนะครับทั้งจุดดีจุดเด่นแล้วก็จุดที่มีปัญหาอย่างมากนะครับชีวิตวันนี้ต้องรอบคอบต้องหนักแน่น ต้องไม่ประมาทด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนี่คือแฮงแมนนะครับการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่อนข้างจะเยอะนะครับวันนี้ไม่ว่าเปลี่ยนงานเปลี่ยนวิถีชีวิตรูปแบบต่างๆอาจจะมีการพลิก ชะตาชีวิตอย่างมากด้วยนะครับรอบคอบหนักแน่นมั่นคงรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและไม่ประมาทนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น The Sun นะครับเส้นทางของการงานจะดีขึ้นนะครับมีชีวิตรุ่งเรืองขึ้นผ่านวิกฤตได้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้นะครับสำหรับคนที่เคยตกต่ำเคยล้มเหลววันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับได้งานใหม่งานใหญ่ขึ้นสำคัญขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นรวมทั้งโอกาสทางด้านของการเงินด้วยนะครับก็จะมีโอกาสเข้ามาตลอดครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับหน้าที่บทบาทเกี่ยวกับการดูแลลูกน้องพนักงานลูกหลานบริวารลูกศิษย์ลูกหาก็จะเด่นขึ้นมาด้วยตามหน้าที่ของแต่ละคนนะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็มุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นเรื่องที่จะต้องระวังนะครับ Tower อาจจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงพลิกแพลงอย่างรวดเร็วเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดจะเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรวันนี้ก็ฝากกันเป็นแนวทางสำหรับชาววันเสาร์ต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับ สรุปดวงชาววันเสาร์นะครับวันนี้ดวงเหตุการณ์สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับบางเรื่องเราก็ ไม่สามารถควบคุมได้ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับนั่นเป็นที่มาของคำว่าวันนี้ต้องรอบคอบต้องระมัดระวังต้องไม่ประมาทนะครับส่วนการงานของท่านยังมีโอกาสที่ดีขึ้นนะครับท่านจะรุ่งเรืองเติบโตในหน้าที่ของการงานมีชื่อเสียงมีความสำเร็จที่ดีขึ้นนะครับมีการเงินที่ดีมั่นคงต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งดีๆยังมีสิ่งที่จะต้องระวังก็เยอะเพราะฉะนั้นวันนี้ชาววันเสาร์ต้องระมัดระวังไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรพี่น้องก็ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเลือกเอาสิ่งที่ดี สิ่งที่เราจะนำไปปรับในการดำเนินชีวิตนะครับอะไรที่เป็นข้อคิดหรือว่าข้อเตือนใจก็รับฟังไว้ดำเนินตามหรือไม่ก็เอาไปคิดนะครับเพื่อที่เราจะได้เป็นแนวทางของชีวิตก็ไม่เสียหายนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ